บนฐานคือนาซาประเทศไทยครับเมื่อนี้ลุงหลอดอยู่บ้านโป่งครับ ตำบลคำไฮอำเภอหนอเอ้ยอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดครับ บั้งไฟปิดท้ายงานประเพณีครับ รอลุ้นรอเสียครับ นาซาประเทศไทยครับ แสงอินทรีย์
กับเรื่องเพื่อนเพื่อนแท้นะครับ การเงิน
เบิกฟ้าบวกนาซาประเทศไทยครับ
ที่ท่านแนบมา แนบละแปดพันนะว่า ก็ขอให้ท่านจงโชคดี แล้วก็ สาม สอง
นาซาประเทศไทยครับ ตึงตึงแล้วครับโอ้ยสี่สุดรอสุดแล้ว โอ้โหครับ อีกนิดเดียวก็จะสุดครับ น่าเสียดายมากๆครับ ผ่านแล้วผ่านเลยครับ บอกได้บ่ครับ
กับพี่น้องนะครับ บั้งไฟลำดาบอยู่ในตำแหน่งที่สูง โค่ เลย
โคโลเลย
กับไปพี่น้อง แต่ที่พิจารณาเรื่องราคาที่พี่น้องเรียนนั้นคงจะหายเข้ากลีบเมฆ แต่บางนี้นะครับเป็นบั้งไฟไต่เลขสามร้อย
เป็นบั้งไฟไต่เลขสามร้อยครับบางนี้ครับ นาซาประเทศไทยครับเป็นบั้งไฟไต่เลขสามร้อยครับ
จะลอยจะไหนเวลาผู้ใด
ผ่านแล้วผ่านเลยครับ ผิว ลอยตามลมเห็ดโคโลอยู่ครับ นักดีครับนักดีลุงหลอดเห็นตั้งแต่ว่างหางครับ ทีมโตลงมาเลยครับ เชิญรับประทานแล้วนะครับ ไต่เลขสามร้อยครับ นักดีครับนักดี แนมขึ้นไปปิวแวบแวบอยู่ครับ ลอยหาวิผ่านไป โอ้โหน่าเสียดายครับผ่านแล้วผ่านเลยครับ รอฟัง รอฟังเวลาจริงเอาครับลุงหลอดก็สิเดินทางกลับครับ ไฟได้สองแคนแรกครับ เตรียมภาพเตรียมภาพลงมานะครับ เตรียมภาพเตรียมภาพ เลยปากขาวนะครับลุงหลอดแนมเห็นอยู่ครับ กำลังได้ร้อยเจ็ดสิบ ที่เขาปลาขาวนะครับ
ทางทีมงานจุดจำนักจะแหน บวกกับหลอดน้ำชี
นี่ครับ
หลอดคอแหน
ผ่านตรงกลางมาแล้วครับ บั้งไฟเมฟดีคว้างดีครับแต่เป็นบั้งไฟลำดาบครับ เบาดีครับแต่บ่สูง เมฟดีคว้างดีคอยโยกคอยลดระดับเบาๆ ไฟบางนี้ น่าเสียดายมากๆทันทีรีได้หลายครับดูการว่างหางเมฟได้กว้างได้ แต่บ่สูงกำลังสิตกปลายใหม่แล้วครับ สองร้อยก็หาวีแล้วครับผมยังทำเวลากลางอากาศครับผม แตะปลายใหม่ ตามลงมา
สองร้อยยี่สิบห้า
นาซาประเทศไทยได้สองร้อยยี่สิบห้าขอบคุณที่ติดตามเราชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ